จ้า สวัสดีจ้า เป็นคลิปเศษ 3 เนาะจ้ะเนาะ เป็นคลิปเศษ 3 ตำราเจกพระจอมเกล้า รัชกาลที่ 4 เศษ 3 เบิ่งไว้ถ้า เอาไว้ถ้าเบิ่งให้ลูกให้หลานคนในตระกูล เด็กน้อยลูกหลานในครอบครัวนะจ๊ะเนาะ ตำราเจกพระจอมเกล้ารัชกาลที่ 4 เศษ 3 เศษ 3 วิธีนับเศษจ้ะ นับเศษ เอาวันเดือนปี วันเดือนปีมาร่วมกัน นับ 1 ธันวา นับ 1 ปีชวด นับ 1 วันอาทิตย์ 1 2 3 ไป วันเดือนมาร่วมกันได้เศษเท่าใด ก็ดูไปตามเศษจ้ะ เศษ 3 ความสบายจะมีค่าควายและเกวียนวัว พอสมสกุลตัวเท่าที่ทายสถานกลาง เศษ 3 เศษ 3 นี่ดีปานกลาง ความสบายจะมีค่าควายและเกวียนวัว พอสมสกุลตัว เท่าที่ทายสถานกลาง ปานกลางนะจ๊ะเนาะ เศษ 3 จ้า แค่นี้จ้ะ เดี๋ยวคลิปที่ 4 จ้ะ คลิปหน้าเป็นคลิปที่ 4 จ้ะ